เปิดสองช่องทางตรวจสอบสิทธิ์รับเงินในโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจ หนึ่งหมื่น บาท เริ่มตรวจสอบสิทธิ์ได้ตั้งแต่ ยี่สิบสี่ กันยายนเป็นต้นไป สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ อยู่กับกวาง JIRAPORN เช่นเดิมค่ะ สำหรับคลิปนี้ค่ะคุณผู้ชมกวางมาแนะนำสองขั้นตอนตรวจสอบสิทธิ์รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทในโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ซึ่งในวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนเป็นต้นไปค่ะคุณผู้ชม ทางกรมบัญชีกลางนะคะ จะมีการเปิดระบบให้ตรวจสอบสิทธิ์ในโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะ ว่าท่านได้รับสิทธิ์หรือไม่ และจะได้รับการโอนเงินในวันที่เท่าไหร่ค่ะสำหรับสองช่องทางในการตรวจสอบสิทธิ์มีดังต่อไปนี้ค่ะ ช่องทางที่หนึ่งค่ะคุณผู้ชมคือการตรวจสอบสิทธิ์ผ่านแอปพลิเคชันรัฐจ่ายค่ะสำหรับแอปพลิเคชันรัฐจ่ายเป็นแอปที่สามารถตรวจสอบสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐต่างๆได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในโครงการสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ สิทธิเบี้ยยังชีพสำหรับกลุ่มเปราะบางทั้งผู้สูงอายุผู้พิการและก็เด็กแรกเกิด ก็สามารถตรวจสอบได้ผ่านแอปพลิเคชันรัฐจ่ายค่ะคุณผู้ชม ซึ่งแอปพลิเคชันรัฐจ่ายเป็นแอปพลิเคชันของทางกรมบัญชีกลางค่ะสำหรับขั้นตอนการติดตั้งแอปค่ะคุณผู้ชมให้กดเข้าไปที่ Google ค่ะ หลังจากนั้นให้พิมพ์คำว่ารัฐจ่าย คำว่ารัฐคือคำเดียวกันกับคำว่ารัฐบาลค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ทาง Google นะคะ ก็จะมีการแจ้งเตือนแอปพลิเคชันนะคะ รัฐจ่ายขึ้นมาค่ะ ให้กดเข้าไปที่แอปได้เลยค่ะ และกดติดตั้งแอปได้เลยค่ะ หลังจากที่เราติดตั้งแอปพลิเคชันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เปิดมาที่หน้าแรกของแอปค่ะสำหรับการตรวจสอบสิทธิประโยชน์ต่างๆนะคะ ที่ท่านจะได้รับยกตัวอย่างเช่น สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ สิทธิเบี้ยยังชีพในกลุ่มเปราะบาง และสิทธิวงเงิน หนึ่งหมื่น บาทในโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจ ไม่ต้องลงทะเบียนหรือว่าไม่ต้องสมัครเข้าใช้แอปนะคะคุณผู้ชม ให้กรอกหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักได้เลยค่ะ หลังจากนั้นให้กดค้นหาค่ะ ระบบจะมีการแจ้งเตือนสิทธิประโยชน์ต่างๆที่ท่านได้รับตามหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนของท่านค่ะ และทางระบบนะคะก็จะมีการแจ้งเตือนสิทธิ์ในโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจ หนึ่งหมื่น บาทค่ะคุณผู้ชม ระบบก็จะมีการตรวจสอบและก็แจ้งผลค่ะว่าท่านจะได้รับการโอนเงินในโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจในวันที่เท่าไหร่ค่ะสำหรับคุณผู้ชมนะคะที่ไม่สะดวกดาวน์โหลดแอป ไม่จำเป็นที่จะต้องดาวน์โหลดก็ได้ค่ะ เพราะมีหลายช่องทางที่สามารถตรวจสอบสิทธิ์ได้ค่ะสำหรับช่องทางการตรวจสอบสิทธิ์ช่องทางที่สองค่ะคุณผู้ชมคือเว็บไซต์ของทางกรมบัญชีกลางค่ะ คุณผู้ชมสามารถดูตามหน้าจอตอนนี้ได้เลยนะคะ เป็นเว็บไซต์ของทางกรมบัญชีกลางสามารถตรวจสอบสิทธิประโยชน์ต่างๆจากทางรัฐบาลได้เช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งขั้นตอนการเข้าแอปนะคะ กวางจะปักหมุดลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิป จะมีเว็บไซต์ของทางกรมบัญชีกลางค่ะ คุณผู้ชมสามารถกดตามลิงก์เพื่อเข้าใช้งานระบบได้เลยนะคะ หลังจากที่เรากดตามลิงก์ใต้คลิปนะคะ คุณผู้ชม ระบบค่ะจะมีการแจ้งเตือนเว็บไซต์ของทางกรมบัญชีกลางนะคะ ขึ้นมาเป็นหน้าจอตามภาพแรกแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นค่ะคุณผู้ชมให้กรอกหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักค่ะ หลังจากนั้นให้กดคำว่าตรวจสอบค่ะ ระบบจะมีการแจ้งเตือนสิทธิประโยชน์ต่างๆที่ท่านได้รับนะคะ กรณีที่ท่านเป็นกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐค่ะ ระบบก็จะมีการแจ้งสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐของท่านด้วยค่ะ และหลังจากนั้นค่ะ ในส่วนของข้อมูลด้านล่าง ระบบก็จะมีการแจ้งสิทธิ์นะคะ ที่ท่านจะได้รับในโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจ หนึ่งหมื่น บาท จากทางรัฐบาลด้วยค่ะ ซึ่งทั้งสองช่องทางนะคะ คุณผู้ชมสามารถเริ่มตรวจสอบได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนเป็นต้นไปค่ะสำหรับคุณผู้ชมที่ไม่สะดวกดาวน์โหลดแอปพลิเคชันรัฐจ่าย ก็สามารถตรวจสอบผ่านช่องทางของเว็บไซต์ของกรมบัญชีกลางได้เลยค่ะสำหรับกำหนดการการโอนเงินนะคะ คุณผู้ชมในโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจ หนึ่งหมื่น บาท จะมีการเริ่มโอนตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า กันยายนเป็นต้นไปค่ะ ผู้พิการทุกคนนะคะจำนวน สองจุดหนึ่ง ล้านคน จะได้รับพร้อมกันทุกคนในวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน ผ่านช่องทางเดิมที่ท่านเคยได้รับสิทธิ์ทุกเดือน ไม่จำเป็นที่จะต้องไปผูกบัญชีพร้อมเพย์ค่ะสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนลงท้ายด้วยหมายเลขศูนย์ ท่านจะได้รับสิทธิ์ในวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนเช่นเดียวกันค่ะ ในช่วงวันที่ ยี่สิบหก กันยายนค่ะ จะเป็นการโอนเงินให้ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนลงท้ายหมายเลขหนึ่ง หมายเลขสอง และก็หมายเลขสามค่ะ ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน จะเป็นการโอนเงินให้ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนลงท้ายหมายเลขสี่ หมายเลขห้า หมายเลขหก และก็หมายเลขเจ็ดค่ะ ในวันที่ ยี่สิบแปด แล้วก็ ยี่สิบเก้า กันยายน ติดกับเสาร์อาทิตย์นะคะ คุณผู้ชม ทางรัฐบาลจะไม่มีการโอนเงินค่ะ จะมีการโอนเงินอีกครั้งหนึ่งในวันที่ สามสิบ กันยายนค่ะ ซึ่งจะเป็นการโอนเงินให้ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนลงท้ายหมายเลขแปด และก็หมายเลขเก้าค่ะสำหรับคุณผู้ชมที่อยู่ในกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ การรับเงิน หนึ่งหมื่น บาทในโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจปี หกเจ็ด ครั้งนี้ค่ะ ท่านจำเป็นที่จะต้องมีบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนทุกคนนะคะ กรณีที่มีแล้วตรวจสอบบัญชีให้แน่ใจให้ถูกต้องว่าบัญชีไม่โดนปิดไม่โดนอายัดการโอนเงินจะได้ไม่มีปัญหาค่ะ กรณีที่ไม่มีนะคะ จะต้องมีการผูกบัญชีพร้อมเพย์ก่อนวันโอนเงิน สาม วันนะคะ คุณผู้ชม ซึ่งสามารถผูกบัญชีพร้อมเพย์ได้ทุกธนาคารเลยค่ะ